Rado centralworld สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชมคอลเลคชันใหม่ล่าสุดของปี 2024 นะครับ 2567 นั่นเอง วันนี้ก็วันเสาร์ที่ 11 เดือน 5 2567 นะครับ ตัวนี้ผมถืออยู่ในมือก็เป็น Original DiaStar Diamond เพชร 12 เม็ดนะครับ เดี๋ยวนะครับเพชร 11 เม็ดครับ ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ตรงเลข 6 นาฬิกาก็จะไม่มีนะครับ แล้วก็เคสที่เรือนที่ผมเอามาให้ชมนะครับ เรือนนี้ก็ไซส์อยู่ที่ 38 มิลครับ เป็นวัสดุเคส body high-tech เซรามิกนะครับ ไม่ใช่tungsten carbide ตัวสายก็เป็นสายแบบใหม่นะครับ ลายเต้าหู้ รหัสก็ R12161733 นะครับ กระจก sapphire เคลือบตัดแสง เครื่อง Nivachron Adjust Fine Position สำรองพลังงาน 80 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตรง buckle นี่ก็จะเป็นบานพับปีกผีเสื้อนะครับด้านหลังโชว์เครื่องไหมด้านนี้เรือนนี้ไม่ได้โชว์นะครับ ก็รับประกันตัวเครื่อง 5 ปีครับ เดี๋ยวขึ้นข้อมือให้ดู ไซส์ 38 มิลก็ขึ้นข้อมือสวยอีกแบบหนึ่งนะครับ สีทอง ถ้าต้องการชมสินค้าก็แวะที่เซ็นทรัลเวิลด์ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ